จิมมี่ซีเหมาะกับซีรีส์แนวปรัชญาชีวิตมากๆ ทำนายทายทัพใน อี พี ที่สองอ่ะทำให้นึกถึง Last Twilight ใน อี พี ที่สอง ทำไมถึงนึกถึง อ่ะ อย่างแรกเลยนะ ขอพูดถึงทำนายทายทัพใน อี พี ที่สองก่อน ทำนายทายทัพใน อี พี ที่สองเนี่ย ซีนที่หมอทัพฟ้ากับอินทะเลาะกันอยู่ที่ลานจอดรถ ใช่ไหม คือเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งสองคนเพิ่งผ่านเรื่องราวที่แบบว่ามีรปภจะกำลังจะทำร้าย แล้วก็คือหมอทัพฟ้ามาทันพอดีแล้วก็ไปช่วยอิน เออ อะไรแบบนี้ แล้วมันก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น อารมณ์ของตัวละครอ่ะ ก็คืออยู่ในจุดที่พูดในมุมของตัวเอง พอมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ เป็นคนขึ้นมาก่อน พูดขึ้นมาก่อน มันเลยทำให้อีกฝ่ายเนี่ยขึ้นตาม แล้วก็ไม่ยอม แล้วก็ปะทะกัน พอทั้งสองฝ่ายอ่ะ ต่างคนต่างก็มีมุมมองเป็นของตัวเองอ่ะ มันเลยทำให้เกิดเป็นความขัดแย้ง เพราะมุมมองนั้นอ่ะ มันไม่ตรงกัน มันเลยหาตรงกลางที่จะหยุดการทะเลาะนี้ไม่ได้ เอาง่ายเลย การแสดงของพี่ซีที่ถ่ายทอดออกมา การใช้น้ำเสียงของพี่แกคือแบบเล่นละเอียดยิบมาก จังหวะที่แบบว่าค่อยๆพูดเรื่องราวของตัวเองไปเรื่อยๆอ่ะ พูดแบบไต่ระดับน้ำเสียงจนมาถึงจุดที่แบบว่าน้ำเสียงสั่นเครือและ คือไม่สามารถห้ามความรู้สึกที่จะร้องไห้ได้แล้ว แต่แต่น้ำตายังไม่ไหลออกมานะ แล้วพอพูดไปถึงจุดหนึ่งที่ไปแตะความรู้สึกลึกๆในใจของตัวเอง ที่เคยผ่านการสูญเสียครอบครัวมา หุยหลังจากนั้นนะตัวละครอะเริ่มน้ำตาไหลที่แบบไม่สามารถหยุดได้เลย เอางี้นะ คนเราอะโดยปกติแล้วว่าเวลาที่จะเล่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม แล้วถ้าเรื่องนั้นน่ะมันมีผลต่อจิตใจมากๆ แต่ตัวเราไม่ได้อยากร้องไห้นะ แต่เหมือนร่างกายเหมือนฮอร์โมนอะไรบางอย่างอะมันปรับเปลี่ยนที่ไปทำให้เราอะร้องไห้ และการเล่าเรื่องของเรามันจะแบบอยู่แบบปากสั่นน้ำตาไหลมันควบคุมอารมณ์ตรงนั้นไม่ได้ไปเองเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยพี่ซีทำได้ดีมาก เอาง่ายๆนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาดูซีนนี้แล้วมีความ relate เหมือนตัวละครอินอะบอกเลยว่าเขาก็จะร้องไห้กับซีนนี้เหมือนกัน ในขณะที่เราอะอ่ะอาจจะไม่ได้ relate กับชีวิตเรามาก แต่ตอนที่เราดูอะเราก็มีเสียน้ำตานะเว้ยแก น้ำตาเราคลออะมันคือจุดที่แบบ เฮ้ย ทำไมเราเจ็บปวดอะ เข้าใจปะ คือเขาทำเขาสงสาร การส่งอารมณ์อ่ะเขาไม่ได้ส่งให้แค่คู่ส่งสารอย่างเดียวนะเขาส่งมาถึงคนดูอย่างเราด้วย ในขณะที่จากตอนแรกอ่ะ หมอทัพฟ้าที่พูดไปทั้งโกรธทั้งเป็นห่วงทั้งไม่เข้าใจว่าเฮ้ยจะเอาตัวเองมาเสี่ยงชีวิตแทนเขาทำไมทั้งที่มันก็เป็นดวงชะตาของเขานี่คือสิ่งที่ตัวละครหมอทัพฟ้าเขาพูดออกมาเพราะว่ามันคือความจริงที่เขารู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถเลี่ยงได้ เออ แต่อาจจะเป็นคำพูดบางคำที่ไป สะกิดความรู้สึกลึกๆของ อินที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดแบบนี้วะทำไมเห็นแก่ตัวแบบนี้ไม่นึกถึงคนในครอบครัวตัวเองเลยเหรอว่าถ้าเกิดแบบคุณเป็นอะไรขึ้นมาพวกเขาจะทำยังไงพวกเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนโลกทั้งใบของเขามันจะพังไปเลยนะ อืมและจุดนี้นั่นแหละ ที่ทำให้ตัวของหมอทัพฟ้าเริ่มรู้สึก เริ่มรับรู้ความรู้สึกของอินและมันเริ่มแบบไต่อารมณ์เข้าไปเรื่อยๆจนแบบหมอทัพฟ้าแกก็หยุดชะงักลง แล้วมันก็มีคำพูดหนึ่งที่อินบอกว่า คนที่ตายอ่ะพอตายแล้วก็คือจบ แต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่อ่ะฝ่าจะผ่านไปได้ในแต่ละวันอ่ะมันยาก อืมซึ่งณจุดนั้นอ่ะมันทำให้หมอทัพฟ้าคิดได้ว่าเฮ้ย ไอความรู้สึกเนี้ยที่เราได้รับรู้มาจากเขาอ่ะ ทำไมมันเจ็บจังเลยอ่ะ ทำไมมันถึง เจ็บปวดขนาดนี้ เขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่เขาพูดกับเราอ่ะ คือเขาต้องผ่านเจ็บปวดมามากมายแค่ไหนทำไมเราถึงไปพูดแบบนั้นกับเขา อะไรแบบเนี้ย ซึ่งโอ้โหเป็นซีนที่ทำถึงมาก ตัวหมอจิมก็คือเป็นตัวละครโดยสมบูรณ์แบบเหมือนกันอะเป็นตัวละครที่แบบว่า เฮ้ย คือ เขาเป็นห่วงคนคนนี้มาก เขาไม่เข้าใจว่าจะเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงเพื่อเขาทำไมเขาไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคนคนนี้ไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรออะไรแบบนี้และด้วยความที่ทั้งเป็นห่วงทั้งโกรธน้ำเสียงมันก็เลยแบบว่ามีความ ตึ้งเข้ามาแต่มันไม่ได้แบบตึ้งตึ้งตึ้งนะมันค่อยๆแบบตึ้งเว้นตึ้งและพอโกรธสุดก็ปึ้งขึ้นมาอะไรเนี้ยแล้วเวลาที่จะควบคุมสติใครอ่ะ โดยโดยปกติคนเราเวลาอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งหยุด หยุดสักทีอ่ะหรือพยายามเรียกสติอีกฝ่ายหนึ่งกลับมาจะใช้น้ำเสียงที่ดัง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังว่าโอ๊ยคนนี้กำลังใช้เสียงดังเราอยู่นะใช่แล้วน้ำเสียงของหมอจิมที่ที่เล่นเป็นหมอทัพเนี่ยผมขอโทษจังหวะนั้นคือโหตกใจเหมือนกันแต่ก็โอ้เป็นการ กระชากสติได้ดีเหมือนกันเลยนะเออเนี่ยตรงเนี้ยคือทั้งสองคนแบบ รับส่งอารมณ์กันได้ดีมากมันถึงอ่ะมันส่งไปถึงกันอ่ะแกเข้าใจปะฉันก็เลยชอบมากอ่ะแล้วไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่านึกถึง Last Twilight อี พี สองอ่ะเพราะมันเห็นพัฒนาการด้านการแสดงที่ก้าวกระโดดไง เข้าใจปะอ่ะ ถ้าให้พูดถึง Last Twilight นะ Last Twilight อี พี สองอ่ะตอนที่หมอกเดย์มานั่งดูหนังกันใช่ปะที่ห้องรับแขกอะไรเงี้ยแล้วพี่ไนท์อะแกพาเพื่อนมาบ้านเพราะเขาไม่คิดว่าเดย์จะลงมาไงพอเดย์ลงมาแล้วเดย์ก็แบบเฮ้ยมีคนมาบ้านว่ะทำตัวไม่ถูกแล้วก็ทำป๊อปคอร์นกับน้ำอ่ะหกตรงทางเดินแล้วเดย์ก็ค่อยๆค่อยๆเดินกลับเข้าห้องไปหมอกก็เดินตามไปใช่ปะแล้วอันนั้นก็มีซีนที่แบบปะทะกันแต่ว่าซีนที่ปะทะกันอันนั้นน่ะมีประตูกั้นซึ่งยากนะเว้ยเพราะว่าเราไม่เห็นคู่สนทนาเราไม่รู้ว่าอารมณ์เขาอะเป็นยังไงแต่เราจะรับรู้ได้ด้วยน้ำเสียงของเขาที่ส่งผ่านมาอุ้ยอันนั้นเราก็มองว่าจิมมี่ซีเล่นดีมากๆแล้วนะคืออันนั้นน่ะตัวละครน่ะก็มองกันคนละมุมเหมือนกันแต่เพราะว่ามองกันคนละมุมอ่ะมันทำให้อีกฝ่ายอ่ะพอพอพอพี่หมอกอ่ะแกพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไปสะกิดความรู้สึกเจ็บปวดของของเดย์อ่ะทำให้เดย์ขึ้นจำได้ปะที่บอกว่างั้นแลกกันแล้วล่ะเอาตาของคุณมาแล้วเอาทุกอย่างของผมไปกล้าแลกปะล่ะนี่คือประโยคที่ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดกับคำพูดของเดย์มาก่อนนะแกเข้าใจปะก็เลยถึงบอกไงว่าจิมมี่ซีเหมาะกับซีรีส์แนวปรัชญาชีวิตมากๆการสื่อสารทางอารมณ์ทางสายตาหรือการสื่อสารด้วยภาพที่ซีรีส์นำเสนอเราอะมันไปในทิศทางเดียวกันมันส่งเสริมกันอะเข้าใจปะคือใน Last Twilight อะเอางี้นะทาง Last Twilight แล้วก็ทำนายทายทัพซีนที่สำคัญใน อี พี สองคือบอกเล่าเรื่องราวการสูญเสียอ่ะถ้าเป็นในฝั่ง Last Twilight พี่หมอกเองเขาเคยสูญเสียพี่สาวไปแล้วเขาก็ไม่อยากจะเจอกับความสูญเสียนี้อีกแล้วในตอนที่เขาอ่ะเดินออกไปเนี่ยแล้วก็เห็นภาพพี่สาวตัวเองก็คือนึกภาพตอนที่พี่สาวตัวเองทำบางสิ่งบางอย่างอ่ะเออแล้วเขาก็กลัวว่าเดย์จะทำแบบนั้นเขาไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกก็เลยพยายามดันประตูเข้าไปดูว่าเดย์เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ในฝั่งของเดย์เองเดย์คือคนที่สูญเสียการมองเห็นน่ะแบบการมองเห็นของเดย์เหลือเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่เพราะการสูญเสียเนี่ยมันเลยทำให้เดย์ต้องสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคือเดย์เลือกที่จะหันหลังให้แสงสว่างและหันหน้าให้กับความมืดอะแกการสูญเสียดวงตามันเท่ากับว่าสูญเสียหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตมากเลยนะนี่คือสิ่งที่ Last Twilight สื่อให้เราเห็นอัดตัดกลับไปที่ทำนายทายทัพก็เป็นการสูญเสียคือชีวิตคนคนที่จากไปแล้วอ่ะจากไปอย่างไม่มีทางหวนคืนกลับมาแต่คนที่ยังอยู่จะต้องอยู่กับความเจ็บปวดไปเรื่อยๆจนฝ่าจะผ่านไปได้ หรือต่อให้ผ่านไปได้แล้วอะ ไอความรู้สึกฝังใจมันก็ยังอยู่ไง มันไม่เคยหายไปไหน มันยังจดจำอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ ตัวละครอินคือตัวละครที่สามารถมองเห็นอนาคตคนที่เขารักได้ แต่รู้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เหมือนต้องยอมปล่อยให้คนที่ตัวเองรักอะจากไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ตัวเองยังไม่ได้ทันเตรียมตัว โดยที่ไม่ได้ทันตั้งรับ เออ อะไรแบบเนี้ย ตัวละครของอินเลยรู้สึกว่า จะไม่อยากเห็นการสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนอีกแล้ว ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งนั้นที่เคยเจอ เก็ตปะ โห แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเลย เนี่ย มันเลยเป็นจุดที่รู้สึกว่า มันต้องเป็นจิมมี่ซีเท่านั้นที่เล่นซีรีส์แนวนี้ คือเท่านั้นด้วยนะ เท่านั้นเลย คือการสื่อสารการแสดงของเขาสองคนน่ะ คือไปไกลแล้วอะ คือการสื่อสารคือชัดมากจนทำให้เราอะอินตามได้ คือจะ relate หรือไม่ relate อะ แต่เราจะได้รับความรู้สึกเจ็บปวดที่ตัวละครบอกเรามา เหมือนกับสิ่งที่ทั้งหมอทัพฟ้า แล้วก็หมอกได้รับรู้ความรู้สึกเจ็บปวดของอินแล้วก็เดย์อะ เออ จริงๆนะทุกคน บอกเลยว่า ทำนายทายทัพก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รางวัลเข้าได้เลย ไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้น บอกเลยว่าคู่นี้นี่ จะได้รับการค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆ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 ไปอีก ปรบมือให้เลยอะ ฉันเป็นคนนอกด้อมด้วยซ้ำ เป็นคนนอกด้อมที่ดูผลงานของจิมมี่ซีมาสามเรื่องแล้วอะ เอ่อ Vice Versa Last Twilight ทำนายทายทัพ สามเรื่องแล้วนะ สามเรื่องแล้วนะ ยังเป็นคนนอกด้อมอีกเหรอ ใช่ ใช่ไง ก็ ก็คือแบบชอบผลงานชอบการแสดงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ไปติดตาม เอ่อ งานอีเวนต์อะไรของเขาแบบว่าละเอียดขนาดนั้นไง เข้าใจปะ เออ ต่อให้วันหนึ่งจิมมี่ซีมีผลงานหน้าเข้ามาเล่นคนอีก ฉันก็จะดูอีก บอกเลย บอกเลย เพราะว่าการแสดงเขาสองคนน่ะ ผ่าน สำหรับฉันคือให้ผ่านเลย บอกตรงว่าเอาอยู่แล้วอะ คือแก คือต้องมาตามจิมมี่ ต้อง คือแกต้องมาตามดูผลงานจิมมี่ซีอ่ะ สักผลงานหนึ่ง แล้วจะชอบไปตลอดกาล พูดตรง